กรณีเพจ Facebook CSILA ออกมาเปิดเผยข้อมูลโดยอ้างว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่งภายในสำนักสงฆ์ในอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์มีพฤติกรรมลักษณะเปลือยเปล่าหลายอิริยาบถภายในห้องส่วนตัว ซึ่งก่อนหน้านี้หลวงพ่อมหาน้อยพระนักเทศน์ชื่อดัง และเป็นหัวหน้าที่พักสงฆ์สวนธรรมวารี ออกมาปฏิเสธโดยอ้างว่าเป็นภาพ AI ค่ะ ที่มีคนจงใจกลั่นแกล้ง พร้อมกับมอบหมายให้ทนายไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรโนนดินแดง ที่ทำให้เสื่อมเสีย จนทำให้เจ้าคณะอำเภอโนนดินแดง สั่งปลดจากการเป็นหัวหน้าที่พักสงฆ์และแต่งตั้งรักษาการแทน ขณะที่พระมหาน้อยยังคงจำพรรษาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่พักสงฆ์สวนธรรมวารีก็พบว่า ภายในบริเวณที่พักสงฆ์มีการเปิดเป็นร้านกาแฟค่ะ เปิดเป็นร้านกาแฟเบเกอรี่น้ำแล้วก็เครื่องดื่มโดยใช้ชื่อว่านาบุญคอฟฟี่ นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายน้ำดื่มที่ติดแบรนด์ของหลวงพ่อมหาน้อย โดยใช้ชื่อว่าน้ำดื่มเพื่อสังคมท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าที่พักสงฆ์สามารถเปิดร้านเชิงพาณิชย์ได้หรือไม่ค่ะ พระมหาอานนท์วิสุทธิสัมปันโน รักษาการแทนหัวหน้าที่พักสงฆ์สวนธรรมวารีก็ชี้แจงถึงเจตนาในการเปิดร้านกาแฟว่า เพื่อบริการญาติโยมที่มาทำบุญ โดยในช่วง 3 เดือนแรกเป็นการแจกฟรีค่ะ แต่ว่าญาติโยมเนี่ยสามารถบริจาคได้ตามศรัทธา แต่เนื่องจากว่ามีประชาชนเนี่ยมารับบริการฟรีทำให้รับภาระต้นทุนไม่ไหวค่ะ จึงได้ตั้งราคาจำหน่ายเครื่องดื่มนะคะ ก็เริ่มต้นแก้วละ 35 บาทขึ้นไป โดยแต่ละเดือนเนี่ยก็ขายได้เฉลี่ยประมาณ 30,000 บาท เมื่อหักค่าต้นทุนแล้วก็ค่าแรงของคนชงกาแฟ รวมถึงค่าน้ำค่าไฟแล้ว ก็จะมีรายได้เข้าวัดเดือนละไม่กี่พันบาทสำหรับทำนุบำรุงภายในสำนักสงฆ์ค่ะ ซึ่งก็มีการจัดทำรายรับรายจ่ายอย่างถูกต้อง ซึ่งก็เห็นว่าวัดหลายแห่งก็มีการกระทำในลักษณะนี้ดังกล่าวเช่นกัน แต่กรณีที่มีญาติโยมและประชาชนตั้งข้อสังเกตว่าเหมาะสมหรือไม่ พระมหาอานนท์ก็ระบุว่าก็ขึ้นอยู่กับมุมมองและเจตนาค่ะ